สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog อีกแล้ว และวันนี้เราจะไปงานกีฬาสีของโรงเรียนกันครับผมถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันปะไปเลย
ฮะ เอาถ่ายแล้วเหรอ เออโอเคครับตอนนี้เราอยู่กัน VLOG นะฮะตามที่บอกไปตอนเช้านะครับว่าวันนี้เราจะมา VLOG กันที่งานกีฬาสีของโรงเรียนนั่นเอง เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เปียกน้ำ
ที่ทำให้นี่คืออะไรทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs> มันเปียกน้
แย่มากเลยปริ้นนี่เขาอุตส่าห์ปริ้นให้นะเว้ย เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ำเหนื่อย
อีซี
แต่ว่า
ก็ประธานคนก่อนก็ทำไว้ดีมากเลยนะจะบอกไว้ก่อน
คนปัจจุบันดีกว่าเยอะ
แหลมมาก
เอ้าคนเขาพูดความจริงกัน
แย่ ไปไปไปทำงานไปเดี๋ยวพี่ไปถามคนอื่นดีกว่า ที่ โหแต่งหน้าอยู่ด้วย <laughs> สุดยอดเลยมาถูกเวลา ก็กูมาทีไรมึงก็แต่งหน้าอยู่เสมอเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยหน้าเป็นคราบเลย จะเป็นงูละลอกอะลอก
แล้วทำไมสุดท้ายไปอยู่ด้านหลังอะ
ก็น้องมันมาไม่ทันน้องถือป้ายมาไม่ทันก็เลยต้องไปยืนแทน
โอ้น่าสงสาร
แล้วน้องก็มาตอนจะถึงอยู่แล้ว สงสารน้องเธอมือแบบเดินมายังไม่คุ้มค่าเช่าชุดเลย
โอเคแต่งหน้าไปแล้วกันเราไม่ควรละไปเถอะไป เป็นไงบ้างถามจริงร้อนไหม
ร้อนครับ
ใครคิดได้ใส่ชุดนั้น
พี่เซฟ
อันนี้หน้าที่เราเราที่เหลือทำอะไรเนี่ย
ป่วนซุ้มคนอื่น
หืม
ป่วนซุ้ม
ปวด เอ้าไม่กูนึกว่ามึงมาตีกลอง
<laughs> คนตีอยู่โน่น
อ๋อเหรอหมิวหมิวเปลี่ยนไปมึงจะเอาคะแนนวิชาการงานไหม เป็นไงบ้างเหนื่อยป่ะ ทำหน้าที่เป็นอะไรเนี่ย
ถือถ้วยรางวัล
ไปไปเป็นสตาฟต่อ นี่คือเบื้องหลังของคุณเจอานะครับผม ก็ประมาณนี้แหละฮะ มีเกรงเล็กน้อยครับกับน้องคนนี้ใช่ไหมเจอา
ส่งการงานครับ
เลอร์เป็นไงบ้าง ยอดเลย สุดยอดเลย เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับสนุกร้อนมากเลย
พี่รู้ถ่ายภาพเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างร้อน ร้อนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกดีร้อนดีหน้าก็เยิ้มดีเหมือนกัน
อะไรเยิ้ม
หน้าเยิ้ม
หน้าเยิ้ม แล้วอันนี้อะไรเนี่ย คนเชียร์เหรอครับ
วันที่อยากไม่อยากทำอะไรเลยอยู่เฉยๆไม่มีคะแนนก็ไม่มาแล้วเนี่ย
ตุ๊ก ตัวเองเป็นไงบ้าง
สุดยอด
สุดยอดนี่คือ
สุดยอดเลย สุดยอดหล่อหล่อแต่งเองแต่งเอง
ไม่ได้แพ้ป่ะ ไม่มีใครแรงให้สีชมพูแล้ว จะเด่นไปไหมแพท วันนี้แม่เป็นตัวเด่นนะฮะ แม่แพท รางวัลอะไร
ที่ทุ่มเทที่สุดก็คือสิ่งนี้ค่ะ ร้องไห้มาแล้วค่ะคนนี้เสียน้ำตามาแล้ว
สวัสดีค่ะ ถามว่าอะไรนะ
วันนี้เป็นไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
ก็วันนี้นะคะก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็มีความสุขมากๆ แล้วก็รู้สึกสนุกสนาน เพราะว่าน้องๆและเพื่อนๆอ่ะช่วยกับกิจกรรมกันดีมากค่ะ แล้วก็ในวันนี้ปีนี้มันมีแบบสีมีการเดินขบวนที่แบบสวยงามมากๆ ก็เลยแบบภูมิใจมากที่แบบทุกคนทำออกมาได้ดีค่ะ
แล้วไงอ่ะ ลื่นตอนนั้น
ตอนนั้นเดินเฉยๆ เพราะว่าปกติไม่เคยเดินส้นสูง แล้วก็พอเดินไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็แบบสะดุดกรึก ที่จริงไม่รู้ตัวเลยค่ะ รู้ก็คือมองหน้าเพื่อนแล้วเพื่อนขำนั่นแหละ
แล้วมีอะไรจะบอกกับภาพพจน์เมื่อคลิปก่อนหน้านี้
คลิปอะไรวะ
คลิปที่แล้ว
กูกูก็ยังอย่างนี้อยู่เลย จริงๆแล้วเราเป็นคนสวยๆนะคะ โสดจีบได้ค่ะ
ตอนนี้อยากจะบอกว่าเสียงแหบมากเลย เต็มที่กับนักเรียนมากๆค่ะ
สีชมพูเราจะชนะได้ไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะชนะนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูผลการแข่งขันค่ะ
เราก็แพ้ไปหลายเกม
<laughs> จริง <laughs> จริงค่ะ ไม่มีอะไรคอมเมนต์ถือว่าสนุกค่ะ พี่น้องกันค่ะ ปีนี้น่ารักมาก เพราะว่าประธานสีเขาอยู่สีประธานนักเรียนเขาอยู่สีม่วง แต่ประธานเขาก็ช่วยกันทำทุกสีเลย ปีนี้มีความเป็นเพื่อนกันมากค่ะ
ฮัลโหลโลโลโล
เป็นไงบ้างวันนี้
ตัดด้วยนะ เหนื่อยไหมเหนื่อย
อ๋อก็เหนื่อยอยู่ค่ะแดดร้อน
อยู่สีอะไรกันบ้างเนี่ย
สีเขียวค่ะ
อันนี้สีชมพูคนเดียวเลยค่ะ
ทำไมไปอยู่มาอยู่กลางสีเขียวได้เนี่ย
ฮะ
หลงมากค่ะ
ทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
เป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ตัวเลขอย่างนี้ก็เชียร์ลีดเดอร์นะคะ
ทำไมทุกคนแม่งไล่กันเป็น เลยมีอะไรจะบอกไหมสำหรับวันนี้
ก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้จัดแบบนี้ทุกปีนะ
อยากได้งบเพิ่มไหมคะ
อยากค่ะ ขอเพิ่มหน่อย ไม่พอเลย
พอเลยค่ะ
ว่าโรงเรียนจะรับรู้นะคะ
ค่ะ รับรู้ค่ะ
ควรควรรู้ค่ะควรรู้ อยู่อีกสองปีขอเพิ่มนะคะ จะได้สวยๆอย่างนี้ทุกวัน
โอ้ย
โอเคท่านี้มา
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나.
이게 무슨.